ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MR179 ครับ วันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะว่า คุณจะเอาตัวละครไหนนะครับ ลงกิจกรรมนะ ลงกิจกรรมของ Fischl นะครับ หรือว่า ดาราดับแสงที่รอวันกลับนะครับ คือจริงๆเนี่ย ถ้าเรากดดูในรายละเอียดแล้วก็คำอธิบายกิจกรรมนะครับ เขาจะบอกไว้ชัดเจนเลยว่าการเสริมพลังตัวละครนะครับ ในการท้าทายการเก็บกู้ Meteor นะครับ หรือว่า Falling Star เนี่ย มันจะมีตัวละครที่ได้รับ buff นะครับนะ เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 60% นะครับ คือตรงนี้เนี่ย เราดูได้เลยนะครับ ก็จะมีสเกลียชายนะครับ โมนานะครับ ที่เป็นตัว 5 ดาว ตัว 5 ดาวมี 2 ตัวนะ ส่วนตัว 4 ดาวนะครับ ก็จะมี Fischl นะครับลิซ่า เปโตนะครับหนิงกวง โนเอลนะครับ ชงยุน แล้วก็เซียงหลิงนะครับ คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คือเอาลงได้หมดนะครับ จะตีแรงขึ้น 60% นะ ส่วนตัวละครอื่นนะครับ ผมก็ขอแนะนำเป็นเวนตินะ เวนติเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเอาไปลงกับเพื่อนนะครับ มันจะมี skill รวบ monster นะก็คือ ultimate ของเวนตินะ คือจะช่วยเพื่อนเคลียร์มอนได้เยอะนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดีลุกนะครับ คือ ดีลุกเนี่ยมันเป็นธาตุไฟแล้ว monster ในนั้นอ่ะส่วนใหญ่คือเราจะต้องใช้ไฟในการล้างเกาะนะครับ ถ้าพูดถึงดีลุกที่เป็นไฟแล้วก็ต้องเป็นน้องคลีนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ และนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือ เวลาเราลงกิจกรรมไปเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาตัวแต่ตัว damage มาใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะขาด healer ครับ คือถ้าขาด healer เนี่ย สิ่งที่เราเจอบ่อยๆก็คือตายครับ ตายเละเทะมาก ตายยับยับนะครับ ก็แนะนำนะฮะ ฉีฉีก็ได้นะครับ ใครมีฉีฉีเนี่ยเสียสละให้เพื่อนนะ ไปเล่นฉีฉี นะครับ เพื่อฮิวให้เพื่อนก็ได้ หรือจะเป็น บาบาร่านะครับ เป็นบาบาร่าก็ได้ บาบาร่าผมอยู่ไหนเนี่ย โอเค เป็นบาบาร่าก็ได้นะครับ หรือถ้าใครเป็น main โนเอลเนี่ย โนเอลก็ยิวได้นะ เป็นโนเอลก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวละครก่อน หรือว่าจะเป็นจีนนะจีนก็ได้ คือ healer เนี่ยสำคัญมากนะครับ คือถ้าว่าเห็นว่าเพื่อนเป็นตัว damage หมดเลย3คนนะ เอา healer ไปสักคนหนึ่ง เบนเน็ตก็ได้นะแต่ว่ามันต้องใช้ ultimate ไง นะครับ ก็ แล้วแต่คนจะเล่นนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเวนตีแต่อยากได้รวบนะแต่อยากได้ตัวรวบก็แนะนำเป็นซูโครสนะครับ โอเค ก็ที่แนะนำนะ อาจจะมีสเกลียหรือว่าชายนะครับ โมนานะครับ นะที่อยู่ใน buff เพิ่ม damage 60% นะ ส่วนตัว5ดาวที่ไม่ได้อยู่ใน buff เพิ่ม damage 60% ก็จะเป็นเวนตินะครับ ดิลุกนะครับ คลีนะ แล้วก็ ตัว healer นะ ตัว healer ฉีฉี หรือจีนก็ได้ นะครับนี่คือตัว5ดาวนะครับ เราไปดูที่ตัว4ดาวนะ ตัว4ดาวที่ได้รับการ buff มานะครับจะมีฟิสนะครับหนิงกวงนะครับ ใบโตนะครับ ชงยุนนะครับ แล้วก็ เซียงหลิงนะ แล้วก็โนเอลด้วยนะครับ นี่คือตัว4ดาวที่ได้รับการ buff เพิ่ม damage 60% นะครับ ส่วนตัวอื่นนอกจากนั้นก็ผมแนะนำนะ เป็นซูโคสแทนเวนติได้ครับ นะทำกระจายยกมอนได้เหมือนกันนะครับ เป็นบาบาร่านะครับไว้ฮิวได้นะครับ อลิซ่านะลิซ่าก็เพิ่มด้วยนะครับ damage 60% นะลิซ่าเองก็เพิ่มนะครับอันนี้ลืมไปตกหล่นนะฮะ แล้วก็ healer อีกตัวหนึ่งนะ healer น้องใหม่นะครับ ดิโอน่า นะ healer น้องใหม่ใครทำนะครับ เล่นได้ ส่วนเบนเน็ต มันต้อง ultimate อ่ะ แล้ว คนไม่ก็ต้องเข้าไปยืนในวงแน่แล้วมันก็ต้องปลดกลุ่มดาวด้วยประเด็น มันต้องปลดกลุ่มดาวอย่างน้อยด้วย1ขั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันผมว่ามันฮิวไม่ค่อยดีนะถ้าไม่ปลดกลุ่มดาว ที่แนะนำนะ ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ส่วนใครมีอะไรสงสัยนะอยากจะถามเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ได้ โอเควันนี้ มีแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน